สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับจากการที่ราหูย้ายในวันที่ สามสิบ มีนานี้นะครับอาจจะทำให้หลายๆคนเนี่ยดูมีความกังวลกับเรื่องการงานของคุณว่าจะต้องมีการหยุดงานเลิกงานหรือเปล่านะครับแต่จริงๆเนี่ยการที่ราหูย้ายเนี่ยมันก็มีผลดีหลายอย่างกับชาวลัคนาราศีพฤษภเหมือนกันนะครับประเด็นแรกก่อนหน้านั้นที่ดาวราหูทับตัวของคุณอยู่เนี่ยแน่นอนครับราหูอยู่ช่องไหนวุ่นวายช่องนั้นเพราะฉะนั้นเวลาที่ราหูทับตัวคุณมันก็จะดูมีความวุ่นวายเกิดขึ้นกับคุณคุณเองอาจจะต้องระวังการลุ่มหลงมัวเมากับเรื่องต่างๆนะครับได้ง่ายหรือมีเหตุกับเรื่องอะไรที่มันเกี่ยวกับแนวสิ่งมอมเมาอบายมุขต่างๆมักจะเข้ามาสัมพันธ์กับคุณเพราะฉะนั้นพอราหูย้ายออกความวุ่นวายที่จะเกิดกับตัวคุณมันก็ลดลงและราหูอยู่ช่องไหนวุ่นวายช่องนั้นใช่ไหมครับเวลาราหูไปตกช่องวินาศที่แปลว่าพังไปจบไปสิ้นไปเนี่ยความวุ่นวายสำหรับคุณมันก็จะลดลงคราวนี้มาดูอิทธิพลของการย้ายของราหูซึ่งลักษณะอิทธิพลของราหูที่ย้ายไปเนี่ยนะครับมันก็จะแสดงอิทธิพลสามลักษณะใหญ่ๆด้วยกันก็คือลักษณะแรกแสดงอิทธิพลจากความเป็นราหูเอง ราหูหมายถึงอะไรที่เกี่ยวกับมัวเมาทายราหูเพราะฉะนั้น พอราหูไปตกช่องเสียความมัวเมาก็จบไปพังไปคุณก็จะไม่ค่อยมัวเมาอะไรได้ง่ายคุณจะไม่ค่อยลุ่มหลงอะไรง่ายๆนะครับราหูหมายถึงความวุ่นวายเพราะฉะนั้นเวลาดาวความวุ่นวายไปตกช่องเสียพังไปมันก็จะไม่ค่อยวุ่นวายสำหรับคุณ แต่มันก็มีมุมที่เป็นดูเหมือนจะเป็นมุมเสียเหมือนกันเพราะราหูมันหมายถึงไหวพริบปฏิภาณการพลิกแพลงนะครับอะไรที่เกี่ยวกับความมีทริคชั้นเชิงต่างๆเพราะฉะนั้นเวลาดาวมันไปตกช่องเสียมันก็จะเป็นปีที่คุณเองเนี่ยในปีนี้อาจจะดูมีความทื่อๆหน่อย นะครับความพลิกแพลงอะไรต่างๆมันก็จะลดลงการวางแผนอะไรต่างๆทริคอะไรต่างๆมันก็จะดูลดลงสำหรับคุณซึ่งถ้าจะมองเป็นข้อเสียก็อาจจะถือว่าเป็นข้อเสียได้เหมือนกันนะครับแต่มันก็จะเป็นปีที่คุณไม่ค่อยวุ่นวาย และเวลาราหูไปอยู่ในเรื่องวินาศเนี่ยนะครับอาจจะเป็นปีที่คุณอาจจะต้องไปสัมพันธ์อะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องของวินาศมากขึ้นเช่นคุณอาจจะไปชอบไปฝักใฝ่ไปคลั่งไคล้อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งเร้นลับอะไรที่เกี่ยวกับด้านออนไลน์อะไรที่เกี่ยวกับต่างประเทศมากขึ้นนะครับเพราะว่ามันเหมือนกับคุณก็จะไปมีความหลงไหลนะครับกับเรื่องเหล่านั้น คราวนี้อิทธิพลลักษณะที่สองก็คือสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยราหูเขาเป็นเจ้าของช่องที่ชื่อว่าการงาน เพราะฉะนั้นประเด็นแรกก่อน ตอนที่ดาวราหูอยู่ในช่องนี้ มันเป็นช่องที่อ่อนกำลัง ดาวการงานคุณเป็นนิด งานไม่ค่อยโดดเด่น งานจะต้องเป็นการทำอะไรร่วมกับส่วนรวม งานไม่ค่อยมีความชัดเจน ไม่ค่อยเป็นชิ้นเป็นอัน เพราะฉะนั้นพอดาวราหูย้ายออกจากช่องนี้ เรื่องการงานของคุณก็จะกลับมาอยู่ใน standard ที่มันควรจะเป็น งานกลับมามีความเสถียรไม่จำเป็นจะต้องทำเป็นกลุ่มเท่านั้น เพียงแต่ว่างานของคุณเนี่ยมันดันไปอยู่ในช่องที่ชื่อว่าวินาศ มันก็เลยทำให้อ่ะสิ่งที่คุณต้องกังวลนะครับ ในมุมที่ต้องกังวลก็แน่นอน งานมันอาจจะมีการจบงานเลิกงานเกิดขึ้น มีการเปลี่ยนแปลงอะไรในเรื่องของการงานเกิดขึ้น หรืองานดูมีอุปสรรค มีความติดขัด มีความเสียหาย ต้องระวังอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการฟ้องร้องคดีความทางการงาน อันนี้คือมุมเสียที่ดูมีความน่ากังวลสำหรับคุณ แต่ในมุมที่ดีก็คือ เนื่องจากดาวการงานมันกลับมาอยู่ใน standard ที่มันควรจะเป็น เพราะฉะนั้นงานมันก็จะดูเสถียรได้ดีขึ้น ถ้างานของคุณไปสัมพันธ์กับงานด้านต่างประเทศ งานในสายคดีความ งานอะไรที่เกี่ยวกับการอยู่เบื้องหลัง งานที่เกี่ยวกับเรื่องของระบบจัดเก็บสต็อกอะไรต่างๆ งานที่เกี่ยวกับเรื่องของการค้นคว้าการวิจัย หรือแม้แต่งานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสิ่งเร้นลับ ศาสตร์เฉพาะทางโหราศาสตร์ งานทางด้านสายมู งานที่เกี่ยวกับด้านของออนไลน์ งานในลักษณะแบบนี้สำหรับคุณก็ยังสามารถดำเนินต่อไปได้ดี เพราะดาวราหูตำแหน่งนี้เนี่ยมันเขาเรียกว่าได้ตำแหน่งบุญสุราถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดาวราหูมีกำลังดี แล้วอยู่ในราศีธาตุไฟนะครับ ราศีเมษอยู่ในบ้านของดาวอังคารที่เป็นคู่ธาตุกันถือว่าราหูมีกำลังดี เพราะฉะนั้นโดยสรุปสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยการย้ายมาของดาวราหูในจุดที่ต้องระวังก็คือเรื่องการงานพยายามอย่าให้พาตัวเองไปอยู่ในจุดของความเสี่ยงความเสียหายทำอะไรจะต้องระมัดระวังรอบคอบกับเรื่องการงานมากขึ้น และคุณจะต้องพยายามดึงอะไรที่มันเกี่ยวกับคำว่าวินาศเช่นต่างประเทศออนไลน์ อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของระบบจัดเก็บสต็อกนะครับการอยู่เบื้องหลังเข้ามาสัมพันธ์กับการงานของคุณให้มากขึ้น เพราะมันจะยังส่งเสริมกับเรื่องการงานของคุณได้ดี ส่วนอิทธิพลลักษณะที่สามจากการย้ายของราหูก็ขึ้นอยู่กับว่าราหูจะไปเจอกับดาวอะไรในดวงเกิดของคุณ ถ้าไปเจอกับดาวดีอย่างดาวเสาร์ดาวอังคาร มันก็จะส่งเสริมให้งานของคุณมีโอกาสได้งานใหญ่ๆมาแบบไม่คาดคิด งานโปรเจกต์ต่างประเทศอะไรใหญ่ๆ งานออนไลน์ใหญ่ๆ หรือถ้าไปเจอดาวอังคารที่เป็นคู่ธาตุลม งานของคุณก็จะ flow ได้เร็วขึ้น มีไหวพริบกับการวางแผนการงานอะไรโดยเฉพาะสายต่างประเทศสายออนไลน์สายมูเนี่ยมันก็จะยิ่งดีขึ้น แต่ถ้าเกิดสมมุติไปเจอดาวที่ส่งผลไม่ค่อยดี อย่างเช่นดาวพุธที่เป็นดาวคู่ศัตรูกันในช่องนี้ เพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะต้องเป็นปีที่อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของการลงทุนเรื่องของการเงิน เพราะดาวพุธของคุณมันคือดาวปุตตะ เรื่องของบริวารลูกน้องเรื่องของการลงทุนเรื่องของการเงินก็อาจจะต้องระมัดระวังมากหน่อย และยิ่งถ้าเกิดใครราหูจรปีนี้เป็นกาลกินีด้วย ก็ยิ่งต้องระมัดระวังในเรื่องงานในสายด้านนั้นมากขึ้น หรือถ้าไปเจอดาวอาทิตย์ที่ก็ไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่ มันก็อาจจะต้องมีเกณฑ์กับการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในเรื่องการงานของคุณ ซึ่งอาจจะดูมีความขลุกขลักมีความลำบากอยู่บ้างนะครับ แต่โดยหลักถือว่าปีนี้อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของความวุ่นวายต่างๆ มันอาจจะลดลงแค่งานของคุณมันอาจจะดูนิ่งขึ้น ถ้าคุณไม่ได้อยู่ในสายงานอะไรที่เกี่ยวกับด้านต่างประเทศ เกี่ยวกับออนไลน์ เกี่ยวกับคดีความการค้นคว้าต่างๆ ก็ต้องพยายามประคับประคองเรื่องของการงานอย่าไปทำอะไรที่มันดูมีความสุ่มเสี่ยงสำหรับคุณ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วย แล้วพบกับผมใหม่กับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ ขอบคุณครับ